อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจน้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมต่อง thorpido นะครับ คลิปนี้เนี่ย ก็จะมาสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยการพาเพื่อนๆนะครับไปชมนะครับ assassin นะครับสายเจาะนะครับ สู้กับตัวของผมเองนะครับ ก็เป็นสไนนกนะครับ ก็จะเอามาให้ดูว่า เวลาที่ assassin เนี่ย1-1กับสไนเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยกแรกเดี๋ยว ไปชมกันเลยนะครับฟืบ ทางด้านฝั่งนู้นเนี่ยก็มีการใช้โปเกมอนที่เป็นงูออกมาช่วยด้วยนะฝั่งผมก็เรียกลิงออกมานะครับ ลิงกับงูใครจะอยู่ใครจะไปนะครับงานนี้นะ เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่า buff เรียบร้อยแล้ว มาแล้วเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ถ้าสไนมี precision shot เนี่ย ก็ต้องบอกได้ว่า Assassin สู้ลำบากจริงๆนะครับเพราะว่า จะเรียกว่าโกงก็พูดยากเนาะก็เรียกว่ามันเป็น buff ที่ อยู่ใน ช่วงที่โหดมาก ของสไนนะครับซึ่งเนี่ย ต้องพยายาม หนีออกมาก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็น assassin นะครับหรือว่าอาชีพอื่นที่แบบว่า อาจจะรับ damage ไม่ไหวนี่ยกที่2ก็ ไม่ไหวครับ ถ้ามี precision shot นี่เรียกได้ว่า ได้เปรียบมากนะ อ่ะทีนี้ อันนี้ลองแบบไม่ precision shot แต่ว่าเขาใช้ skill ครับท่านผู้ชม Assassin เนี่ยใช้ skill นะครับทำให้เสียจังหวะนะครับเห็นไหมฮะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงนะเนี่ยผมโดนเขาสับเนี่ยดอกหนึ่งเนี่ย 20,000 เลยนะแล้วก็จะมีเนี่ย stack อีกเล็กๆน้อยๆเนี่ย 4,000 4,000 แล้วก็ cri อีก 5,000 เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย 1,600 16,000 อย่างเงี้ยนะผมยิงเข้า 20,000 อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าสูสีแต่ว่าพอแอสเขาจังหวะเขาใช้ skill เนี่ย อุ้ยแต่พิษแรงเหมือนกันนะพิษนี่พอ stack ครบ5แล้วก็ ลดทีละ 30,000 เลยนะครับเนี่ย ถือว่าแรงเหมือนกันนี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยว พาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกยกหนึ่งเป็นยกที่ คราวนี้เนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะ ไม่ใช้ skill เดี๋ยวเขาจะตีธรรมดาแทนนะครับแต่ว่าจะใช้ skill เปิดมานะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่กระโดดมาจุ๊บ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  นี่แล้วคราวนี้เนี่ย แลกกันนะครับแบบไม่ skill นะฮะ ตี auto กับตี auto ของสไนนกเจอกันนะครับนี่โหแต่เขาค่อนข้างแรงนะเนี่ย 29,000นะโหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ผมยิงเขาเข้าดอกละ 20,000 เองนะฮะ ผมตีธรรมดาเข้า ไม่กี่พันเองนั่นเนี่ย โอ้โห จึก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 แล้วเป็นไงอื้อเหือเรียบร้อย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ถ้าสมมุติว่า sniper เนี่ยไม่มี precision shot นะครับ ซึ่งจริงๆคนที่เล่น Ass คนนี้ก็แนะนำมาว่า ถ้ามี precision shot ของ sniper เนี่ยอย่าไปแลกเด็ดขาดเพราะว่าโหสู้ลำบากมากนะครับ แล้วให้พยายามใช้ skill ที่เป็นกระโดดหายตัวหรืออะไร back step อะไรออกมาก่อนเนี่ยพยายามจะไปแลกตรงนั้นแต่ว่าพอ buff หมดเนี่ยค่อยเข้าไปแลกนะครับ แต่ตอนที่เข้าไปแลกเนี่ยให้พยายามโจมตีธรรมดาอย่า skill เพราะว่า assassin จะดูดเลือดได้จากการโจมตีธรรมดาด้วยทำให้ดูดเลือดได้เยอะนะครับยืนได้นานกว่าแล้วเนี่ยพอแลกกันเนี่ย สภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยพอยืนแลกกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวอันนี้ไปไหน นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฟึบ skill เข้ามาก่อนนะครับ จะไม่โดนโจมตีเนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือมาแลกกัน พอ stack พิษครบเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าสไนนกก็สไนนกเถอะนะฮะนี่ขนาดดูดเลือดดอกละ 17,000นะ ยังยืนไม่ไหวนะครับเนี่ยแลกกันอย่างนี้คือโอ้โห ต้านทานพิษเนี่ยไม่ไหวนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูของของ assassin กันดีกว่านะครับ เอาละครับ ของก็ต้องบอกว่า โหดระดับหนึ่งเลยนะ เลือดเนี่ยเกือบ 700,000 นะครับ strength อาจจะน้อยเพราะว่าเขาใส่ของ PVP นะครับใส่ของทองข้างหนึ่ง นี่อัปเกรดยังไม่สุดเลยโอ้ถ้าอัปเกรดสุดนี่ผมว่าน่าจะ แรงกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ ใส่ประดับ PVP 2 ข้างนี่ ATK 35,000 เลยนะครับส่วนทาริสเนี่ยผมถามแล้วเขาบอกว่าใส่เจาะเนี่ย แรงกว่าใส่ ทาริสที่เป็น PVP นะครับอันนี้ก็ แอบแปลกใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ พวกการ์ดแล้วก็ออฟแมวกันดีกว่าเริ่มที่อาวุธนะครับ อาวุธนี่ก็ต้องบอกว่ากาต้านี้เนี่ย Frozen อันนี้เนี่ย โหดมากนะครับยิ่งตีก็ยิ่งลด Final PVP นะครับ P Damage Reduction 2% นะครับซึ่งลดได้ถึง 24% เลยถ้า stack ครบนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นออฟพอนเทล่านะครับ ออฟพอนเทล่านี่โห ก็มีลักมาด้วยนะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ดงูนะครับแล้วก็เป็นดากอนไฟ แล้วก็มีชิสุด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นออฟพรเหมือนกันนะครับ การ์ดก็เป็นการ์ดเลือดธรรมดาเลยนี่แต่ที่เด็ดมันอยู่ที่อันนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ มีเอ็ดก้านะครับ ก็เรียกได้ว่า ทำให้ไม่กระตุกนะครับเวลาที่เข้าสู่โหมดการต่อสู้โดนโจมตีหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ สามารถที่จะ ชิลเลยนะฮะ Knight เนี่ยก็ ปกติจะมีพวก มีดึงมีโบลิกแบดมีอะไรต่างๆแต่ใส่เอ็ดก้าแล้วก็คือไม่โดนเลยนะครับสบายเลยวันนี้แสดงว่าเลือดลดมา แสดงว่าเลือดเขาน่าจะทะลุ 700,000 ปีกันเนี่ยโห หมอไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็ ออฟเป็น โอ้นี่เพิ่งเห็นมีพอนเทล่าแถวหนึ่งด้วยนะเอ้ยไม่ใช่พอนเทล่าออฟพายอนแถวหนึ่งด้วยโอ้โหนี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่เลเวล9ด้วยนะครับ ต่อไปนี่ประดับนะครับประดับอันนี้ก็บวก PX Tag กับ PVP Final P Damage Bonus ด้วยนะครับอันนี้ ยังเป็นออฟพอนเทล่าอยู่นั่นเอง ใส่เป็นเงือก1แล้วก็ชูนะ1นะครับอันนี้ แล้วอันนี้เริ่มมาออฟพิษแล้วนะครับแล้วก็มีใส่วอร์มเทล เพิ่งเห็นว่ามีออฟพิษเหมือนกันเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทาริเจาะนะครับออฟพิษเหมือนกันนะครับใส่เงือกนะครับ ส่วนการ์ดจริงๆก็แล้วแต่การปรับใช้นะว่าเรา จะ เจอกับ ตี้แบบไหนบ่อยๆนะครับถ้าใครแบบว่าเจอวิใช่ไหมบางที assassin เนี่ยเขาจะ มีหน้าที่ในการเก็บ ตัว CC ของฝั่งตรงข้ามหรือวิสานั่นเองนะครับก็จะ ใส่เป็นวอร์มเทลไปเพราะว่าพอแข็งแล้วมันจะ ทำอะไรไม่ได้นะอาจจะใส่ผสมกับเงือกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ บางทีเจอ Knight เจออะไรต่างๆเนี่ยก็จะใส่เป็นเงือก3ใบแทนนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ เอามาให้เพื่อนๆชมกันคร่าวๆเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วน headgear เนี่ยอันนี้ น่าจะดูกันไปแล้วหรือเปล่า headgear นี่อันนี้ก็เป็น โจ๊กเกอร์นะครับแน่นอนนะครับบวกในส่วนของธาตุพิษนะครับ 15% แล้วก็เบนนิมาลูนะครับเอา P damage bonus นี่ คนนี้เขามีทีเด็ดคือเขามีการ์ดเหนียนที่เป็น PVP ด้วยนะครับเหนียนเดย์นะฮะ นี่เจ๋งมากเลยแล้วก็ มีปากเลือดด้วยนะครับก็เป็นโจ๊กเกอร์กับเบนนิมาลูเช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า คนเล่น assassin เนี่ย step ต้องดีมากนะครับจังหวะเข้าจังหวะออก จังหวะบวกจังหวะ skill จังหวะไหนแล้วต้องคอยดูฝั่งตรงข้าม buff ต้องหลบต้องคอยป่วนต้องอะไรโหเรียกว่า นับถือคนเล่น assassin นะครับ แต่ถ้าเทียบกับพระนี่ ผมเคยลองเล่นพระดูนะโห ยากมากท่านผู้ชมพระนี่คือแบบ นิ้วถ้าพันกันเลยนะครับ เล่นยากกว่า assassin อีกนะฮะคลิปนี้ก็ แชร์ให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะครับ สำหรับ assassin ถ้าต้องเจอกับ snipe นกนี่มันมีวิธีต่อสู้ ประมาณนี้นะครับจำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่เห็น snipe precision shot ปุ๊บ อย่าไปแลกนะครับ พยายามใช้ skill หนี อาจจะเป็น brute force หรืออะไรที่แบบทำให้หนีออกมาได้ก่อนหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ